ก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ให้ฉันเป็นคนนั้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 น ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจบางทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ให้ฉันเป็นคนนั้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 น
เออเอาพวกพี่น้อง
เกี๊ยวบุฟเฟ่ไหมครับ
วันนี้เธอว่างหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญ แค่อยากจะชวนให้เธอมาอยู่ และอยากจะชวนแค่เธอเท่านั้น ปิดลับเรื่องราวทุกอย่างทั้งโลกจะมีแค่เธอและฉัน อยากไปที่ไหนที่มีแค่เธอถ่ายรูปกอดเธอที่เธอทั้งวันแค่อยากขอใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งพักบนเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนถึงฟ้าสว่างแค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจแค่มีเธอข้างๆในตอนตื่นแค่นอนดูท้องฟ้าไปเดินไปคุย ด้วยกัน นั่งมองดูแสงจันทร์ค่อยๆเลือนหายแค่มีเธอข้างๆหัวใจยินเสียงที่เธอหายใจ
วันนี้หอยใหญ่ไหม
หอยใหญ่มากค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวข้างบนนะ
อยากจะลองไปด้วยกันขอเพียงเธอพูดว่าจะไปฉันคงมาแต่หากไกลแค่ไหนก็ไม่สำคัญแค่อยากขอใกล้เธอสักวันแค่เพียงนั่งฟังเธอได้ไหม อยู่กับฉันทั้งคืนถึงฟ้าสว่างแค่เธอและฉันทำตามเสียงหัวใจ แค่มีเธอข้างในตอนตื่นแค่
หอยใหญ่